ไอ้เบ็ดไอ้เบ็ด
แม่อะ
มาได้ไปกินข้าว
บ่ไอ้บ่กิน
อ้าวไปยังเจ้าบ่กินเจ้าไม่หิวบ่
คือยังว่าเจ้าบ่หิวบ่เจ้าคือบ่กินบ่แม่นว่าเจ้าบ่กินบ่เจ้าบ่คือหิวมันสลับกันอธิตอบเป็นจังได เจ้าบ่หิวบ่เจ้าคือบ่กิน
ไอ้เบ็ด เจ้าบ่หิวบ่เนาะเจ้าบ่หิวบ่เจ้าจังบ่กินเนาะ
เออ เออเออ
เจ้าบ่หิวบ่เจ้าจังบ่กิน
เออ เจ้าบ่หิวบ่เจ้าคือบ่กิน
ไอ้เบ็ดไอ้เบ็ด
แม่อะ
มาได้ไปกินข้าว
อืมคือบ่เว้าต่อ
บ่ไอ้บ่กิน เบ็ดไอ้เบ็ด
โอ้ยตกใจเบิดค่อยๆเว้าได้เว้ย
โอ้ยเนาะ โอ้ยก็บอกแล้วแม่เมื่อกี้
โอ้ย เอาไหม โอ้ยตัวสิได้ห่างเว้ย
ไอ้เบ็ดไอ้เบ็ด ไปตลาดไปกินข้าว
มันคือมืดแต่ว่า โอ้ย ทั้งเสียงรถอู้กูละรำคาญเว้ย พูดอ่ะมาอีกแล้ว อู้เอาไหมไหมไหมถ่ายไหมถ่ายไหมลืม
ลืมหมดแล้วล่ะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เบ็ดไอ้เบ็ด
รถมานั่นน่ะ
เอาไว้นี่แหละ เอาไว้นี่แหละก่อน
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องคลิป สุดสิเดแต่ละคลิปพี่น้องโอ้ยลำบากแค่นะครับผมไอวิทย์กับพี่หญิงนี่
ทั้งไข่ทั้งดา
แม่ครับ
ทั้งเสียงรถ
นี่ครับ ทั้งเสียงรถครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมเบิ่งคลิปให้ได้นะครับพี่น้อง
ฟังเลยนะคะเด้อ
เบิ่งให้แน่ครับพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปไอวิทย์พี่หญิงแน่แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนเนี่ยนะครับพี่น้อง เมื่อนี้ครับโซเสถียรอย่างแต่ละอย่างนะครับพี่น้องห้างเตียก็ทั้งหายกันทั้งด่ากันทั้งเสียงรถห้างเตียก็ลืมบทนะครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมสนับสนุนแล้วก็ไปเบิ่งไปเบิ่งเออไปเบิ่งบ่นะ
เอ อ จักไผสิยากบอก
พ่อสิได้เว้าหยังบ่เป็นหยังดอกเนี่ยพี่น้องที่เร่งนี่เร่งน้ำรถเด้
ยานรถเขามารถมา
อยากบ่อย่ารถเขามาก่อนเฮาเร่งมันเลยผิดนะครับพี่น้องโอเคนะครับจังใดก็อย่าลืมไปติดตามไอ้คลิปเต็มอยู่ในไอ้ นะรถไหม้อีกแล้วครับพี่น้อง
หลายแค่
ไอ้ลีมันติดถนนนะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นะครับพี่น้องบุ้มบับบุ้มบับอยู่นะครับใส่ไม้คือเก่าไม้เสียงอยู่หลังอยู่ดากกันคือเก่ายังมีเสียงรถเข้านะครับพี่น้องจังใดก็ฝากสนับสนุนฝากติดตามเบิ่งคลิปไอวิทย์กับพี่หญิงไงนะไม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
เพจ ไอวิทย์พี่หญิงแฟนเพจอย่าอย่าลืมเด้อจ้าเด้อ
ครับผม คลิปเต็มไปเบิ่งในเพจของไอวิทย์พี่หญิงแฟนเพจได้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้เต็มแมันบ่
คลิปนี้เต็ม
แต่คน
บ่เต็ม โอเคครับพี่น้องรถไหม้อีกแล้วเนี่ยไปคิดคอนเทนต์ใหม่ก่อน
เออภาพทั้งดำทั้งขาวอยู่มึงวางมึงวางอยู่
เออ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวไปคิดคอนเทนต์ใหม่กันครับพี่น้องโอเคนะครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ไปไปอ่านหนังสือมาใหม่ อู้ยช่วยเสียแต่ละคลิปพี่น้องเลย